คลิปของ Conqueror 9คลิปนี้ที่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้นเกมผมค่อนข้างจะเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วถ้าเกิดใครเห็นขัดใจนี่ผมต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับโอเคก็เปิดไปที่ augment แรกนะครับผมเลือกที่จะหยิบเป็น Tactician Kitchen นะครับมันก็จะทำให้เราได้กระทะคู่มานั่นเองนะไม่ใช่แต่จะพูดว่ามันได้กระทะกับตะหลิวคู่อ่ะนั่นแหละที่มันจะเพิ่มช่องให้เรา1ช่องนะแล้วก็ได้ spat มา1อันนะครับเป็น emblem ของตาอะไรก็ได้นะสุ่มมานะครับผมได้มาเป็นตาของ Academy นะผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ผมต้องไปเล่น Academy จริงๆแล้ววะ <laughs> เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่น Academy เท่าไหร่ด้วยแต่ผมน่าจะต้องจำใจเล่นนะครับโอเคเมื่อกี้มีคนทักเราเนาะเนี่ยคนนี้ครับเขาบอกว่าเขาดูเราก่อนมาเล่นเลยอันนี้ผมต้องเอาจริงนิดนึงแล้วซึ่งต้นเกมผมเล่นได้มั่วจัดๆเลยไม่รู้เขา <laughs> เห็นหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ต้นเกมไม่มีอะไรแล้วผมก็ตั้งบอร์ดไปก็ต้นเกมก็คือแพ้ยับยับครับบอกเลยผมไม่ได้ตั้งใจเล่นสักเท่าไหร่นะเกมนี้นะครับ เห็นไหมครับ streak ก็ไม่ดีเงินก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ 3-1 ผมยังเวล4เงิน50เองทุกคนเห็นไหมคือผมเล่นไม่ดีจัดๆเลยนะครับเกมนี้แต่ด้วยความที่เราเล่นแย่เลือก augment มั่วแต่ก็ยังมีความดวงดีเข้ามาช่วยได้อยู่นะเกมนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าภาพเป็นยังไง โอเคจบตรงนี้ไปก็แพ้ไป3รอบติดนะครับแล้วก็เงิน50เวล4ซึ่งช้ามากครับทุกคนคนอื่นเขาน่าจะไปกันไกลแล้วอ่ะถ้าเกิดผมแบบว่ายังตามคนอื่นไม่ทันนี่คือผมแย่แน่นะครับมาดูกันว่า augment 2ผมจะหยิบเป็นอะไรนะที่ผมลังเลก็คืออยากได้เป็น augment Econ นะเพราะผมอยากจะขึ้นเวลแต่เหมือนจะ เจอปะเพราะว่า augment Econ เราข้ามไปอันหนึ่งแล้วครับนั่นก็คือ level up ในช่วงต้นเกมนะผมเลือกที่จะหยิบเป็น augment ตะหลิวกระทะมานั่นแหละเราข้าม augment Econ ไปแล้วนะครับ augment มันจะไม่ออกซ้ำมานะอันนี้ผมน่าจะต้องเอาเป็นแพนดอร่าแล้วนะครับดีสุดอะเพราะผมอยากจะมาหมุนตาของไอ้นี่เหมือนกันตาของไอ้ Academy อ่ะดูดิทุกคนผมยังไม่ได้ตัว Academy เลยเห็นปะผมยังเปิด Academy ไม่ได้เลยตั้งแต่ stage 2อ่ะคือแบบบ้าจัด <laughs> โอเคอันนี้ผมน่าจะเอาตา Academy มาหมุนแล้วเพราะว่าไม่ไหวนะครับผมไม่อยากเล่น Academy จริงๆก็ต้องเอาถอดมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ของที่มีไปก่อนโอเคเพื่อที่จะให้แพนดอร่ามันไม่หมุนนะ ก็ทำบอร์ดไปพยายามแบบว่าจะ save เลือดอะเนาะแต่ก็ไม่อยากใช้เงินนะครับเพราะผมถ้าเกิดใช้เงิน roll ใช้เงินอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะอัพเวลไปไกลแล้วแล้วผมยัง stuck อยู่ที่เวลใดเวลหนึ่งเงี้ยผมแพ้แน่ผมไม่ top 4แน่และเกมนี้ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจุดพลิกเกมของผมมันจะเป็นตรงไหนนะครับทุกคน ผมคิดว่ามันไม่ได้แล้วทุกคนถ้าเกิดผมปล่อยไปอย่างนี้คือผมตายแน่ครับตอนนี้เลือดเหลือ66กับเวล6ที่เพิ่ง6เงิน50เงี้ยมันแล้วบอร์ดเราคือตัวดาวเดียวหมดเลยผมว่าเราไม่ไหวแล้วเกมนี้ผมเลยตัดสินใจ roll มานิดนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนะเพราะว่าเราได้ตาเป็น Conqueror มานะครับผมก็เลยจะหาตัว Conqueror มานะครับจุดเริ่มเรื่องมาแล้วนะครับก็คือแพนด้าหมุนให้นั่นเองได้มาเป็น spat ของ Conqueror นะครับผมก็เลยเลือกที่จะ roll หา Conqueror แล้วผมก็ยังดวงไม่ดีนะครับหาตัว Conqueror ไม่เจอเลยทั้งที่ผมอยู่เวล6แท้ๆนะครับ ส่วน HOJ ที่ผมต้องเอามาเล่นนะเพราะว่าผมต้องแสลมของทุกอย่างที่มีแล้วครับผมปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไม่งั้นเลือดผมจะไหลแล้วผมตายแน่ครับเกมเนี้ยก็เกือบอยู่เหมือนกันแหละ โอเคก็เล่นไปก่อนนะครับแบบนี้แหละก็น่าจะ save เลือดได้บ้างนิดหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่น่าจะชนะใครได้นะครับทุกคนตอนเนี้ย และในความโชคร้ายผมก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะครับผมได้เลือกเป็น First Pick นะแล้วผมได้มาเป็นกระทะเอาทุกคนซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าเราเลือดน้อยนั่นเองเราก็จะได้ออกก่อนนะแล้วถ้าเกิดผมได้กระทะมาแบบนี้นี่คือผมสามารถเอาให้แพนโดล่าหมุนได้แล้วผมก็จะได้เป็นตาหลิวมาใช่ปะแล้วผมก็จะหาตาหลิวผสมกับดาบผมก็จะได้เป็นตา Conqueror เพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วผมก็จะไปลุ้น augment ที่3นะครับว่าผมจะได้เป็นตา Conqueror ไหมนั่นแหละคือจุดเริ่มเรื่องของคลิปนี้เลยคือช่วง stage 1 stage 2 stage 3นี่คือผมเล่นไม่ดีเลยครับดวงก็ไม่มีนะทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับเห็นปะนี่แหละครับ มันยังมีความโชคดีอยู่บ้างในความดวงไม่ดีของผมก็มาดูกันครับภาพเป็นยังไงนะนี่ผมก็พยายามจะทำบอร์ดให้เป็นแบบ Conqueror แล้วนะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วอันนี้ได้เป็นกระทะมานะครับส่วน augment ไม่ใช่ item อีกชิ้นหนึ่งผมจะเอาให้มันหมุนได้เป็นของที่เราจะใช้เนาะซึ่ง Guard Breaker ก็เราไม่ได้ใช้ครับรอบแรกมันเป็น Arc Ang ไว้ที่ผม slam ไว้นะ ผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้กับบอร์ดเราอ่ะผมก็เลยเอาไปหมุนแล้วกัน แล้วก็อันนี้รอครับรอให้กระทะมันหมุนเป็นตะหลิวให้นะก็รอบหน้านะครับแล้วก็หาดาบอีกชิ้นหนึ่งมาแล้วเราก็ไปลุ้นกันที่ augment สุดท้ายครับทุกคนว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ยังโดนตบยับเยินบูบี้ยูยี่เละเทะหมดเลยนะครับตอนนี้ไม่ไหวเลยคือโดนตบยับครับตอนนี้เลือดผมใกล้จะหมดแล้วนะเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับกับบอร์ดที่กังมากตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจ roll นิดนึงนะอยู่ที่เวล6เนี่ยผมยังขึ้น7ไม่ได้เลยเว้ยทุกคนคือแบบหยาบจัดเลยดวงเราไม่ค่อยมีนะตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่น Academy เว้ยมันทำให้ผมสับสนไปหมดเลยนะทุกอย่างนะครับ augment แรกอะ คือผมไม่ได้อยากเล่น Academy เลยอะแล้วถ้าเกิดผมเลือกเป็น level up อะทุกอย่างมันก็จะเล่นง่ายกว่านี้ด้วยอันนั้นคือจุดพลาดของผมนะแต่ก็ยังมีความดวงดีอยู่อย่างที่บอกครับตอนนี้ผมก็ได้มาเป็น spat อันหนึ่งแล้วนะเห็นไหมรอแค่ได้ดาบมาครับทุกคนถ้าเกิดได้ดาบมาผมก็จะเอาไป slam เป็นตา Conqueror ครับรอลุ้นกันในรอบคลิปรอบหน้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ไหมนะ ก็โอเคครับได้ดาบมาเรียบร้อยนะจากในรอบคีฟแล้วผมหาตัวอยู่ว่าผมใส่ตะหลิวที่ใครวะซึ่งจริงๆมันอยู่ที่ซิลโก้นะครับผมก็เลยเอาไปใส่ให้ตัวของสเวนไปก่อนนะเดี๋ยวผมต้องถอดนะผมเล่นไม่ทันนะเมื่อกี้ผมหาตัวที่ผมถือ spat อยู่ไม่เจอนะ <laughs> โอเคแล้วได้ดาบมาเรียบร้อยครับแล้วได้เป็น Conqueror มาแล้วนะตอนนี้เราก็เป็น Conqueror 6แล้วผม tempo ขึ้นเวล7ไปเลยเพื่อที่จะหาตัวของไอ้นี่นะครับ ชื่ออะไรนะเอเวซ่านะให้มันมาช่วยแบกนะครับแต่เหมือนจะหาไม่เจอนะเจอปะ ไม่เจอนะครับโอเคเจอปะ แย่อยู่นะ ขาดแค่เอเวซ่ากับมอร์ดิไคเซอร์ครับ และมันยังมีความโชคดีของผมอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวทุกคนรอดูเอากันแล้วกันนะครับว่าเป็นจุดไหนอ่ะ อันนี้ผมก็ slam ของไปเลยนะ เพราะว่าผมอยากจะ save เลือดบ้างแล้วอ่ะ ตอนนี้เลือดเหลือ 40อะครับ ไม่งั้นคือไม่ไหวแน่ แล้วเรายัง stuck เวล7อีกนานแน่ครับตรงนี้นะ ก็มาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นะ เราได้มา 2 ตาแล้วนะครับของ Conqueror รอลุ้นอีกแค่ตาเดียวครับทุกคนจะมาหรือเปล่า เวลากำหนดชีวิตมาถึงแล้วครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้ตา Conqueror มาแล้ว <laughs> โอ้ยเฮ้ยคือตอนนั้นคือผมดีใจจัดเลยเว้ย ผม รีบขึ้นเวลหาแค่ mod ตัวเดียวอะคือผม Conqueror 9แล้วอะแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมทำได้ด้วยนะ โอเค แต่ว่าผมต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนว่ะ จุดที่ผมจะ win streak กลับมาแล้วสามารถขึ้นเวล9ไปหา mod ให้ได้ก่อนเนี่ย อันนี้ผมเริ่มจะเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะให้วายแบกไปก่อนแล้ว แล้วก็ใส่ตา Conqueror ไปตอนนี้ roll นิดหนึ่งไหมหรือว่าพอแล้ว อันนี้จำไม่ได้นะครับ ส่วนตาอีกอันนึงนี่ผมก็น่าจะใส่ให้มั่วๆไปก่อนนะ เพราะตัว damage หลักเรามีอยู่ 2 ตัวเองนะครับ ตอนนี้นะผมเลือกที่จะใส่ให้มอนโดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถอดของมานะครับ เพื่อที่จะเอาให้ตัวของสเวนแทงดีกว่า แล้วดูครับทุกคน เวล7ไอ้เชี่ยเจอ mod อันนี้คือจุดที่แบบ พลิกเกมผมเลยเว้ยคือจุดนี้เลย จุดนี้เลย คือผมยังดวงดีอยู่อ่ะเออคือเกมมันยังช่วยผมอยู่นะ ถ้าเกิดผมไม่เจอ mod คือเกมนี้มันก็จะไม่ success แน่นอนนะครับสำหรับ Conqueror 9อ่ะ นี่คือผมยิ้มแก้มปริเลย <laughs> ตอนนั้นอ่ะ แล้วเจอเหลือหาเอเวซ่าเว้ยตัวเดียวครับทุกคน แล้วก็ต้อง roll หาเอเวซ่าเนาะแล้วก็น่าจะขึ้น 8 ก่อนนะครับ ผมว่าบอร์ดมันน่าจะไหวแล้ว เพราะว่าเมอร์ดิไคเซอร์น่าจะเอาให้ได้อยู่นะครับ ใส่ของให้มันแล้วด้วยนะ เมื่อกี้ผมแบบใช้ความเร็วสุดชีวิตในการเล่นแล้ว <laughs> ก็ชนะกันมาได้นะครับ เป็นว่า mod มาแบกเรานะครับคู่กับวายที่มีของกันเอง โอ้โหคือแบบ Conqueror ตัวเดียวครับเอมเวซ่าตัวเดียว Conqueror 9 first time ของผมเลย โอเค มาดูกันว่าภาพหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะ หลังจากนี้ผมก็น่าจะต้องเก็บตังค์แล้วครับ ไปขึ้นเวล8แทน เพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้นเวล8ได้เท่ากับเราจะเป็น Conqueror 9ได้ทันทีเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าผมมีไอ้ Tactician Kitchen ของ augment แรกอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ก็เก็บ stack ของ Conqueror มาเรื่อยๆนะ ปั๊มเงินนะครับ แล้วได้เป็นซิลโก้เพิ่มมา แต่ซิลโก้นี่ผมน่าจะไม่ได้เล่นนะครับ แล้วผม tempo ไปเลยว่ะ ซึ่งตังค์ก็ไม่ได้พอด้วย ผมอยากจะ Conqueror 9ไง ผมก็เลย tempo ขึ้นมานะ แล้วก็ตังค์ไม่มีครับ จริงๆไม่ควรนะ นี่ผมไม่ควรทำเลยเว้ยเพราะผมลนนะตอนนั้นทุกคนเห็นเลือดผมปะ28อะคือ ลน <laughs> ลนจัดนะคืออยากเจอหาเวซ่าให้เจออะคือขอร้องอะแล้วมีตังค์แค่นี้มันจะไป roll หาเจอได้ไงถูกปะผมอันนี้ผมพลาดนะเว้ยอันนี้ผมไม่ควรทำตามนะผมลนนะตอนนั้นคือผมอยากจะ Conqueror 9ให้ได้อะคือยังไงก็ที่เท่าไหร่ไม่สนนะคืออยาก Conqueror 9แค่นั้นเองเว้ยทุกคนที่ผมทำแบบนี้นะ และตอนนั้นคือผมคิดในใจแล้วถ้าเกิดผมแตกรอบนี้คือผมตายแน่แล้ว เกือบไม่ดีนะชนะกลับมาได้อยู่นะครับคือแบบถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้เลือดผมเหลือชีวิตเดียวคือผมจบเลย ผมไม่มีโอกาสแก้ตัวแน่ๆแต่ตอนนี้ผมยังเหลือ2ชีวิตได้อยู่ไง ใจตกไปที่ตะตุ่มมาคือแบบนิ้วตีนจิกพื้นจะจัดนะครับตอนนั้นนะแต่รอดมาได้อยู่นะครับโอ้โห ยิ้มแก้มปริอยู่ตอนนั้นโอเค อันนี้น่าจะหยิบเป็นเอมเบซ่าเนาะเอ้ยไม่ใช่สิวิกานะครับเอามาเล่นแทนวายนะเพราะว่าวายมันไม่เก่งเท่าเอมเบซ่าอยู่แล้วเอ้ยสิวิกามันจะเป็นเอมเบซ่าเลย <laughs> โอเคก็น่าจะต้องหาเอมเบซ่าให้เจอนะแต่ผมก็น่าจะดองกิโลเรื่อยๆครับจริงๆไม่ควรทำแหละแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ไหวจริงว่ะผมลนจัดเลยผมอยาก Conqueror 9ให้ได้เว้ยคือจุดประเด็นสำคัญเลยคือผมอยาก Conqueror 9นะครับ แค่ตัวเดียวอะที่เท่าไหร่ผมไม่สนเลยเว้ยคือผมขอแค่ Con 9ให้ได้พอ จะที่7ที่8ที่6อะไรไม่สนแล้วนะครับโอเคแล้วได้เป็น mod เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะเกมนี้มันยังช่วยอยู่นะครับทั้งที่แบบผมก็เล่นไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปเลย ก็นั่นแหละครับโอเคผมเปลี่ยนนะ Y เอา Y ออกไปใส่เป็นสิวิกาแทนนะ ก็น่าจะใส่ของให้ mod นะเพราะว่า mod มันเป็นตัวแบกเราดีกว่าแต่จริงๆใส่สิวิกาก็ไม่แย่นะครับแต่เดี๋ยวค่อยหาของให้มันใหม่แล้วกันเพราะว่า mod ผมจะ2ไงผมก็เลยเลือกที่จะเล่น mod นั่นเองนะครับ โอเคแล้วได้เป็นดาเลียส2ดาวมาแล้วยังดองกิโลไม่หยุดขายไอตัวของไอ้นี่ไปด้วยนะ ซิลโก้นะครับทั้งที่มันจะ2ดาวแล้วแท้ๆนะเพราะว่าผมอยากเจอไอตัวของเอมเบซ่าให้ได้นะครับนี่ไม่ควรทำนะอันนี้ผมหล่นจริงๆครับอยากจะ Con 9ให้ได้จริงๆแหละตอนนั้นนะ Anomaly นี่ผมไม่สามารถ roll ได้เยอะแน่นอนเพราะผมมีตังค์อยู่ 7-8 บาทเองเว้ยผมก็ต้องเลือกเอาที่มีอะนะก็เอาไปอันนี้ไปนะครับแล้ว evo ให้ mod ไปนะมันจะติดสั่นสะท้านอะไรนี่แหละครับก็นั่นแหละให้ mod ไปแล้วผมไม่เจอเบซ่าสักทีเว้ยทุกคน คือแบบผม เริ่มเซ็งแล้วว่าแต่ผมยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะไอ้รอบที่ผมเกือบแพ้รอบนั้นนะนั่นแหละถ้าเกิดผมแพ้รอบนั้นนะแล้วรอบนี้ที่ผมถ้าเกิดรอบเนี้ยผมแพ้อีกอะคือผมตายเว้ยเลยผมอยากจะชนะรอบนั้นนะเพื่อที่จะผมมาชนะมาแพ้รอบนี้ก็ได้นะแล้วผมก็จะมีโอกาสลุ้นในรอบคีแบบเพื่อที่จะหาเบซ่านั่นเองนะครับที่ผมคิดนะแล้วผมเจอเป็นซิวิกาด้วยนะครับแล้วก็น่าจะใช้นะน่าจะล็อกช็อปไว้ก่อนนะครับ น่าจะใช้แน่นอนเพราะซิวิกามันจะ2แล้วนะครับเวล8เจอ5บาท2ตัวเลย2ตัวอย่างละ2ตัวเลยนั่นแหละครับแล้วอาร์คแองนี้ผมทุบมาใช่ปะผมก็เอาไปใส่ให้ mod ก่อนนะครับให้ mod ช่วยแบกไปก่อนนะอันนี้คือเกมนี้คือ mod คือ everything ของเราเลยนะครับตอนเนี้ย เป็นทั้งตัวแบกให้เราแล้วก็ยืนให้เราได้ด้วยนะครับ ติดคู่กับซิลโก้นะโดมิเนเตอร์นะครับมันก็เก่งอยู่นะก็ได้อยู่นะครับ โอเคก็น่าจะชนะได้อยู่นะรอบนี้นะครับ โอเค โอเครอดอยู่นะครับ กับเลือดอีกแค่นิดเดียว <laughs> จะตายแล้วใจลุ้นแบบลุ้นทุกรอบที่เล่นนะนี่คือผมอยาก Con 9ให้ได้จริงๆนะครับไม่เคยทำได้เลยเว้ยเพราะมันใช้3 spat อะเยอะมากเลยครับพอๆกับ10ตำรวจเลยนะเว้ยแต่ว่าจำนวน unit มันน้อยกว่านิดนึงมันมีแค่9ตัวไง แต่ว่าตำรวจมัน10ตัวดิโอเคแล้วได้เป็นศิวิกามานะครับแล้วก็น่าจะ roll นะหาไอเซเบซ่าให้เจอนะครับ ไม่เจอสักทีว่ะ ได้เคสลินมาเคสลินนี้ผมน่าจะต้องเอาไปเล่นนะครับน่าจะเล่นแทนซิลโก้นะแต่ว่าอันนี้ผมถอดตัวนี้ไปก่อนแต่ถ้าเกิดได้ของมา ให้เคสลินผมก็จะเล่นเคสลินแทนละซิลโก้ผมไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปหา Dominator ตัวอื่นมาเติมแทนเคสลินยังไงมันก็เก่งกว่าครับเดี๋ยวผมใส่ตา Conqueror ให้มันมันก็ได้ damage จาก stat ของ Conqueror ด้วยเนาะยังไงเคสลินก็เก่งกว่าแน่นอนครับแล้วผมมีโชจินอยู่ด้วย โอเคมาดูกันครับรอบคลิปนี้ผมจะได้ไหมนะครับเอมเบซ่านี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วมาแล้วครับทุกคน เย้ <laughs> อีมาสักทีโอเคเรียบร้อยครับ Con 9 first time เรียบร้อยโอเค คือผมขอแค่นี้เลยเว้ยที่ผมอยากจะทำให้ได้คือผมไม่ได้ต้องการอันดับดีอะไรเลยคือผมขอแค่ Con 9ให้ได้แค่นั้นเองนะครับเรื่องนี้ผมน่าจะต้องเปลี่ยนซิลโก้ออกแล้วเนาะ น่าจะเอาเป็นดาบมาไหมใช่ครับหยิบเป็นดาบมาเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นไอ้นี่นะ กันเบสนะครับเอาให้ซิวิก้าถือนะให้มันมีดูดเลือดนะครับมันเป็นตัวแบกของเราแล้วเพราะว่ามันเป็น Conqueror แล้วด้วยนะครับตอนนี้ ส่วนซิลโก้นี่ผมน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะรอบหน้านะครับมาดูกันว่าภาพเปลี่ยนหรือเปล่านะผมก็น่าจะเก็บ stack ได้เรื่อยๆนะครับจาก Con 9นะครับค่า1ตัวได้20 stack อะมาลุ้นกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถทำ 1,500 stack ได้หรือเปล่านะสำหรับ Conqueror นะครับมาดูกัน และด้วยความโชคดีในโชคร้ายนะครับผมเจอเป็นซิลก้า2ดาวครับเวล8คือมันแบกเราได้แน่นอนแต่ว่ามีของแค่2ชิ้นเนาะจริงๆมันมีแค่ชิ้นเดียวด้วยซ้ำนะครับนั่นนะ <laughs> และด้วยความดวงดีอย่างหนึ่งก็คือผมได้เคสลิน2ดาวมานะครับอย่างที่ผม plan ไว้ว่าผมจะเล่นเลยเรียบร้อยนะครับเคสลินแบกได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ติด snipe ก็ไม่เป็นไรครับมันได้ stat ของ Conqueror เนาะมันได้ damage นะครับคือซูมแรงมากยังไงก็แบกได้แน่นอนเคสลินใน Golden Spat นี่มันเก่งมากนะครับ อันนี้ผมน่าจะ roll ไหมผมอยากจะให้มันติด snipe เหมือนกันนะติดแมดีสุดก็น่าจะเป็นแมดดี้ครับแต่ว่าเกมนี้ผมน่าจะไม่เจอแล้วเพราะว่าผมเวลเยอะแล้วนะครับโอกาสเจอแมดดี้มันก็จะน้อยนะถ้าเกิดผมได้แมดดี้มาก็จะดีนะเพราะมันติดทั้ง snipe ติดทั้ง Enforcer เลยคือแบบเคสลินผมเก่งแน่แต่เกมนี้ผมน่าจะยังไม่เจอนะครับแต่หลังจากนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะเก็บ stack มาเรื่อยๆนะครับ stack ขึ้นรัวๆครับปะทุกคนดูดิ <laughs> 1,500จะได้หรือเปล่าเกมนี้นะครับ 1,500พี่ว่าไงแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้ผมไปไม่ถึง 1,500เหมือนกันครับแต่ทุกคนมารอดูกันว่าคืออะไรนะ ดูจากพวกอันดับท้ายๆไปนะครับอันนั้นคือเพื่อนผมเองนะนั่นน่ะเลือด23ไอ้เลือด10เลือด13เลือด10มันน่ะคือเพื่อนผมเอย3คนเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำอะไรนะครับคือ ผมโดนเนี่ยผมโดนเล่นเขาให้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะหลังจากนี้ก็คือเราสามารถ win streak ได้แล้วเพราะว่าบอร์ดคอน9มัน damage เยอะนะครับ มันได้ stack จาก Conqueror นะมันก็ทำให้ damage เยอะแล้วก็ win streak มาได้อยู่ ส่วน item อันนี้ผมน่าจะต้องหยิบให้เคสลินแน่นอน หยิบมาเป็น GS นะครับ Thief's Glove นี่น่าจะเอาใส่ให้เอมเบซ่าเนาะ แล้วก็หมัดเอเจียกเลตนี่ผมน่าจะหมุนไปก่อน หรือว่าจะเอามาใส่ซีวิกาเลยดี น่าจะยังนะครับ น่าจะเอาไปหมุนก่อนจากแพนดอร่านะครับ อันนี้ผมขึ้นเวลแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทุกคนสังเกตที่มุมขวาล่างไว้ให้ดีนะครับ เห็นไหมมันลบ99กันหมดเลย 3 คนก็คือมันลุมกดยอมใส่เว้ยเพื่อที่จะให้ผมไม่ได้เก็บ stack ของ Conqueror เว้ย คือแบบ <laughs> ผมโดนเล่นไงจากเพื่อนตัวเองนี่แหละครับ ก็เรียบร้อยเลยเกมนี้นะครับ น่าจะถึง1,500ยากแล้วเพราะว่ามันลุมกดยอมกันไป 3 คนน่ะ อันนี้มันเป็นห้องธรรมดาด้วยแหละครับเออมันไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rank นะมันก็เลยลุมกดยอมใส่ผมกันนะดูดิไม่งั้น stack ผมขึ้นไวกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันจะ มีคนมาเล่นเพิ่มอ่ะแล้วมันก็จะทำให้เกมอ่ะยืดไปอีกหน่อยทำให้ผมสามารถไปเก็บถึง1,500ได้นั่นเอง แต่ว่ามันลุมกดยอมใส่ผมไป 3 คนทุกคนดูไอ้เหี้ย ผมจะรู้อ่ะนั่นแหละครับไม่เป็นไรครับโอเคก็ลุ้นเอาว่าจะถึงหรือเปล่านะเกมนี้นะครับ1,500 stack โอเคในรอบ creep ในรอบวงนี้ผมน่าจะเอาเป็นของแท้งไหมหรือเอาอะไรดี น่าจะต้องของแท้งแล้วครับดีสุดเนาะผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยเอาเป็น Protector Vow ไปแล้วกัน โอเคก็ไม่มีอะไรนะหลังจากนี้ผมก็แค่ขึ้นเวลไปเรื่อยๆแล้วเก็บ stack ของ Conqueror ไปยาวๆชิวๆแล้วครับมัน stack เยอะเท่าไหร่ก็ damage เราก็ยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับจากของ Conqueror นะอันนี้ก็เก็บมาเกือบจะ800นะ700กว่าแหละ ยังไงก็ damage แบบปูดปาดปิดโป๊ดแน่นอนนะครับเคสลินเราซูมแรงๆเลย แล้วก็อันนี้ item artifact ที่ได้จาก Conqueror นะครับ ก็น่าจะเอาเป็นค้อนนะ ค้อนล็อก damage เอ้ยล็อกความเร็วโจมตีนะครับ แต่ว่าได้ damage เพิ่มมาเป็น100% โคตรบ้าครับ โอเคก็ประมาณนี้นะบอร์ดเราไม่มีอะไรเพิ่ม ผมเหลือหาไอตัวของแมดดี้แหละแล้วไม่หรือไม่ก็ snipe สักตัวหนึ่งนะให้เคสลินมันติดนะครับ แต่ดีสุดก็น่าจะเป็นแมดดี้นะ อันนี้เป็น item support นะครับ ผมเอาใส่ให้ไอตัวของดาเวนไป เป็น item เพิ่มเลือดนะครับฮิวทุกวิแหละ โอเคก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไอตัวของไวเดเมียออกนะครับ ใส่เป็นตัว damage แทนแล้วกัน เพื่อที่จะให้มันเก็บ stack ได้ไวๆมากขึ้นนะ ก็ชนะมาได้ยาวๆชิวๆนะครับ ตอนนี้เก็บมาได้ 900 แล้ว คือแบบชิลจัดอันนี้มีเพื่อนทักมาชวนเล่นนะครับ ก็ไม่มีอะไร โอเคก็มีเงิน100อะได้ stack จาก Conqueror มา 900 ครับ ได้เงินมา100ผมก็เลย tempo ไปเลยขึ้น 9 มาเลยนะครับ แล้วเติมเป็นคอกมาไปนะ ได้ติด snipe นะครับ โอเค บอร์ดของ Conqueror ก็ประมาณนี้นะ เราก็น่าจะเปลี่ยนนะ ใส่เป็นไอ้นี่มาด้วย อ๋อ ผมได้ฟอนมาด้วยครับ ได้มาจากไอ้นี่นะ ของ Conqueror นะครับ ได้เพิ่มช่องมาเห็นปะอันนี้ผมก็เลยลงได้ประมาณ 11 ตัว <laughs> คือแบบเยอะจัด ผมก็เลยลงเป็นซิลโก้กับคอกมาไปให้มันติด Dominator กับ mod แล้วก็ติด sniper คู่กับเคสลินนั่นเองนะครับ แต่อยากได้เป็นแมดดี้เนาะแต่ว่าไม่เจอนะครับ มันหายากแล้วอ่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับได้อยู่เหมือนกัน ไอ้ตำรวจ2ก็ไม่ได้ diff อะไรขนาดนั้นนะดูดิเคสลินเรา อุ้ยรอบนี้แพ้อยู่ว่ะทุกคน คือแบบ what the hell ตอนนั้นที่ผมคิดคือแพ้ แพ้ได้ไงวะ อ๋อไอ้นี่ครับเพราะเป็นไอ้นี่เว้ยเลเวลเว้ยบอร์ดคือแบบ cap จัดละจิง2ด้วยมี anomaly คือแบบ โคตรแรงบึ้มทีผมหายหมดบอร์ดเลยเมื่อกี้ แล้วผมเหลือชีวิตเดียวครับเกมนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะทุกคน แพ้ไปนะรอบเมื่อกี้นะครับแล้วผมได้ตังค์มาอีกแล้วนะกับไอเทม support 3ชิ้นนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเก็บมา stack มาได้ 1,000 แล้วอะขาดอีกแค่ 500เว้ย ไอ้รอบของ1,500เดี๋ยวผมขึ้นโพยดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่รูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเก็บมาได้ 1,000 นะครับก็ได้เป็นไอเทมของ support 3ชิ้นนะเห็นปะแล้วก็ได้เงินอีก20 บาทนะครับ1,200ก็จะได้เป็นเงิน 50 บาท แล้วก็ได้ของแสงมาด้วยนะ แล้วก็มี artifact อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วจุดสำคัญที่ผมอยากจะได้นั่นก็คือ1,500ครับทุกคน คือแบบปีศาจจัดเลยของ1,500นะครับ ก็จะมีเป็นที่เพิ่มช่อง 2 อัน แล้วเงิน 80 แล้วก็ไอ้ Masterwork Upgrade ครับที่จะทำให้ของธรรมดากลายเป็นของแสงอะคือแบบเวอร์จัดเว้ยเงิน 80 นี่ผมสามารถ roll 5 บาท 3 ดาวได้เลยนะ แต่มาดูกันว่าผมจะไปถึงหรือเปล่านะครับเกมนี้นะ อันนี้ผมก็ ขึ้น9มาแล้วเนาะแล้วก็ roll นะครับ หาเป็นตัวอัปเกรดบอร์ดเราเก็บตัวที่เจอระหว่างทางมาด้วยนะครับ นั่นก็คือเคสลินกับซิวิการนะ ก็นั่นแหละครับแผนผมคือจะหา mod 2ด้วยนะเออประเด็นสำคัญเลยผมจะหา mod 2แต่ไม่เจอครับเกมนี้มันกลัวผมเล่นง่ายเกินมั้ง <laughs> หยาบจัด โอเคก็ใส่เป็นอาร์คเองนะครับ ให้ตัวของซิลโก้นะซิลโก้มันช่วยแบกนะครับ เป็นตัว damage หลักเราคู่กับเคสลินนั่นเอง โอเคเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าจะเก็บ stack ได้ถึง1,500หรือเปล่านะนี่ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับว่าถึงไหมนะ แล้วรอบนี้ผมก็ได้ cash out 1,200มาเรียบร้อยนะครับ ได้เงินมาเท่าไหร่นะ80ป่ะ แล้วผม tempo ไปเลยขึ้น10ไปเลยครับ แล้วก็ได้เป็นของแสงมั้งอันนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเติมเป็นลัมเบิลไปนะครับ ได้เป็น Sentinel มา โอเค แล้วก็ได้เป็น IE แสงมาด้วยนะครับ ผมเอาใส่ให้เคสลินเลย คือเคสลินผมว่าจัดตอนเนี้ยเคสลินเอา IE แสงอะ <laughs> ส่วนไอ GS นี่ผมน่าจะเอาใส่ให้ใครดี ใส่ให้ลัมเบิลไปแล้วกันนะครับ ใส่ให้ใครก็ได้ ตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสแหละ ส่วนไอ้วาดิเมียนี่ผมเอามันมาเล่นนะครับ เพราะมันได้2 trade นั่นแหละ ก็เลยเอามันมาเล่นไปก่อน แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่ของแสงว่ะทุกคนจำผิด อันนี้มันเป็นของไอ้นี่ของ Artifact ก็ใกล้แล้วครับ1,500ผมไม่รู้จะถึงไหมนะ ถ้าเกิดไอ้3คนนั้นเขาไม่ลุมกดยอมใส่คือยังไงผมก็ถึงเว้ยรอบเกมมันก็จะยาวขึ้นน่ะแต่ผมโดนเล่นไง แล้วนี่ผมเก็บไป1คนนะครับ คือแบบหยาบจัดเลย ไม่รู้จะถึงไหมแล้วต้องรอลุ้นเอานะ แล้วคนนี้เขาตายหรือเปล่าเนี่ย แล้วเรียบร้อยปะเนี่ยอย่าเพิ่งแพ้ขอร้องขอเก็บก่อน เรียบร้อยครับทุกคนไอ้เหี้ยผมไม่ถึง ไม่ถึง 1,500 โอ้โห เซ็งเกินแต่ก็โอเคครับไม่เป็นไรได้อยู่นะก็ถือว่าเป็นคลิป Conqueror 9แล้วกันนะครับที่ต้นเกมผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังมีดวงมาช่วยไว้ได้อยู่แล้วเกมนี้ คือจำนวน unit ผมเยอะจัดเลยนะถ้าไอ้3คนนั้นเขาไม่หลุมกดยอมใส่ผมนี่คือ <laughs> ผมไปถึงแล้วไอ้ 1,500 ครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Conqueror 9นะก็เกือบนะครับเกือบแพ้แล้วตอนนั้นเลือดเราตกไปอยู่ที่โหลเลือดเหลือครึ่งเดียว40หน่วยตอน stage 3คือแบบ เจียนตายจัดแต่ก็ได้ Conqueror 9มาช่วยไว้ได้นะครับเกมนี้ก็เอามาให้ดูกันสนุกสนุกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวไว้ มีคลิปแบบเร้าใจเร้าใจก็ติดตามไปได้เลยมีมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมลงคลิปทุกวันนะช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยถ้าเกิดผมลงปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนให้ทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกันครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน